ILL เกมสยองขวัญ แนวเอาชีวิตรอด ที่ถูกพัฒนาโดยทีมอินดี้จากประเทศรัสเซียซึ่งสร้างกระแสฮือฮาในวงการเกม ตั้งแต่เปิดตัวเดโมครั้งแรก ด้วยภาพกราฟิกสุดสมจริง จากพลังของ Unreal Engine 5 ที่ทำให้ทุกฉาก ทุกการเคลื่อนไหว และทุกหยดเลือดดูน่าขนลุก จนแยกไม่ออกว่าเป็นของจริงหรือเกม ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นชายคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในเมืองรกร้าง ซึ่งเต็มไปด้วยความลับอันดำมืด และสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์สุดสยอง สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง เลือด และเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัว ทุกย่างก้าวคือความเสี่ยง และทุกการตัดสินใจอาจหมายถึงความเป็นหรือความตาย จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่ระบบฟิสิกส์ที่สมจริง เช่น ร่างกายของศัตรูที่เสียหายตามตำแหน่งที่โดนยิง ระบบร่างกายที่ถูกทำลายได้ และเสียงบรรยากาศที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกถูกตามล่าอยู่ตลอดเวลา